เจริญพรอุบาสิกาแก้วทุกๆคนสำหรับในวันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธกันสักนิดหนึ่ง ที่ว่าด้วยเรื่องระเบียบแบบแผน ในการดำเนินชีวิต โดยอาศัยคุณธรรมตามบทฝึกปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นแนวทาง พูดง่ายๆว่าเป็นการนำเอา คุณธรรมต่างๆที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนา แปลมาเป็นบทฝึกที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อการเพิ่มพูน ลักษณะนิสัยและคุณธรรมภายในตัวของเรา ในการดำเนินชีวิตในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้หลัก หรือว่างานที่ต้องทำอยู่มีสามอย่างด้วยกัน อย่างแรกคืองานเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพ อันที่สองเป็นเรื่องของงานในการพัฒนานิสัย อันที่สามเป็นเรื่องของงานในการเจริญบำเพ็ญเพียรสมาธิภาวนา ซึ่งคนส่วนใหญ่ในโลกจะมุ่งเน้นในเรื่องของงานทางด้านการพัฒนาอาชีพ มุ่งในเรื่องของการแสวงหาปัจจัยสี่เครื่องอุปโภคบริโภค แต่เรื่องงานของการพัฒนานิสัยกับงานของการพัฒนาทางด้านจิตใจ โดยอาศัยการเจริญสมาธิภาวนานั้น เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญกันค่อนข้างน้อย เป็นเหตุให้งานที่ทำเกิดผลอย่างไม่บริบูรณ์ หรือเกิดผลได้อย่างไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นในการทำงานให้ครบทั้งสามประการข้างต้นเนี่ยจึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะงานในการพัฒนานิสัยและในการฝึกปฏิบัติเพื่อการพัฒนาจิตใจให้สูงส่ง เป็นส่วนที่มีความสำคัญในการยกระดับ วิถีชีวิตให้มีความสุข และเป็นวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณธรรมพอกพูนนิสัยที่ดีงามให้เกิดขึ้นได้ สำหรับขั้นตอนในการพัฒนานิสัยคุณธรรมนั้น แนวทางในการพัฒนาเนี่ยมีขั้นตอนหลักๆอยู่ แปด ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของวินัยส่วนตัว เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ เป็นเรื่องของวินัยในการตรงต่อเวลา ขั้นตอนที่สองคือการฝึกดูแลตัวเอง เป็นเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย การฝึกอิริยาบถต่างๆ เป็นเรื่องของการอาบน้ำอาบท่านะ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ ต่อไปขั้นตอนที่สามเป็นเรื่องของการดูแลสมบัติตัวเอง คือพูดง่ายๆว่านอกจากการดูแลร่างกายให้ดีแล้ว ต้องคอยดูแลสมบัติเป็นของส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การจัดเก็บให้เรียบร้อย ให้ดูดี หยิบก็ง่ายหายก็รู้นะ ขั้นตอนที่สี่เป็นเรื่องของการฝึกดูแลพัฒนาสมบัติของ ส่วนรวม ขั้นตอนที่ห้าเป็นเรื่องของการ ที่ต้องไปอยู่ในสังคม และเราจะต้องเป็นสังคมของชาวพุทธ เป็นเรื่องของการดู นะเป็นเรื่องของการลุกนั่งกราบไหว้ธรรมเนียมปฏิบัติในการถวายสังฆทานในการกรวดน้ำในการถวายปัจจัยไทยธรรมต่างๆแก่คณะพระภิกษุสงฆ์เป็นที่เราเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกปฏิบัติ ขั้นตอนที่หกเป็นเรื่องของการฝึกรักษาวินัยของส่วนรวม เป็นเรื่องของการที่คนหลายๆคนมาอยู่รวมกัน จะต้องมีการปฏิบัติตามหลักปฏิบัติที่เป็นของส่วนรวม เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยดีงาม และเกิดการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นผาสุกขั้นตอนที่เจ็ดเป็นเรื่องของการศึกษาธรรมะและประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ คือเป็นเรื่องนี้ว่าเอาธรรมะที่เราได้ศึกษาเรียนรู้นำมาสู่การประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนสุดท้ายคือการปลูกฝังเป้าหมายชีวิตให้มั่นคงพูดพูดง่ายๆว่าให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราควรจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางอะไร อันนี้คือขั้นตอนในการฝึกพัฒนาตามแบบแผนของวัฒนธรรมชาวพุทธที่เราทุกคนได้ควรฝึกปฏิบัติ บทฝึกที่เรานำมาใช้เป็นมาตรฐานหรือเป็นแม่แบบในการฝึกวัฒนธรรมชาวพุทธล้วนได้มาจากพระวินัยปิฎก ซึ่งถือว่าเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เป็นบทขัดเกลาในเรื่องของร่างกาย และจิตใจให้มีความพร้อมกับการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเบื้องสูงยิ่งขึ้นไป เรียกง่ายๆว่าอาศัยพระธรรมอาศัยพระวินัยพระภิกษุ ซึ่งบวชมาจากต่างถิ่นจากที่จากครอบครัวจากความเป็นอยู่ เมื่อได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็ด้วยอาศัยพระธรรมวินัยนี้ เปรียบเสมือนกับดอกไม้ที่กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆ เมื่อนำมาเรียงร้อยด้วยพระธรรมวินัย ก็เกิดความงดงาม กลายเป็นพวงมาลัยนำมาซึ่งความสวยงามได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระวินัยจึงเป็นบทฝึกมาตรฐานที่เรานำมาใช้ในการเป็นบทเรียนในการพัฒนา ซึ่งในช่วงโอกาสนี้นับว่าเป็นโอกาสดีที่มีโครงการบวชอุบาสิกาแก้ว ซึ่งคุณครูแม่ใหญ่และทางคณะกรรมการผู้บริหารการอบรม ได้นำเอาวิชาวัฒนธรรมชาวพุทธเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรม เพื่อการพัฒนานิสัยที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับอุบาสิกาแก้วทุกๆคน พูดง่ายๆว่าพอบวชแล้ว นอกจากจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนจากการปฏิบัติภาวนาแล้ว ในส่วนทางด้านร่างกายได้รับการฝึกปฏิบัติกิริยามารยาทวัฒนธรรมต่างๆจนกระทั่งเป็นผู้ที่งดงามทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ